สวัสดีค่ะ มารับเพื่อนมาจากนิดนะคะทุกคน ถ่ายอะไรเนี่ยไม่เห็นจะสวยสักอย่างเลย
เอาหัวแล้วกัน
พี่ออนจะอะไรจะเอาใบงาไหมใบงาไหม
ไม่เป็นไม่เป็นยังไม่เอาไม่เอา
คุกข้าว
วันที่
ก็
เอา
ไป
จีนนะ
มีหมูมะม่วงมีนะ นี่หน่อไม้หน่อไม้มีไปฝีมือพี่ออนจ้า เพิ่งกลับ อะไร <laughs> ทุกคนมากินส้มตำนะคะ
อืม
ฝีมือพี่ออนจ้า ไปรับจากสนามบินนะคะ ก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยจ้ะ
อืมกินซ้อมไว้ก่อน
ซ้อมกันต้องเสีย
ซ้อมก่อน ทำกินทำตามมาก่อน
ต้นขนมจีนสวยงาม
ใช่
ก็ลงคลิปอะไรที่แบบเราโฆษณาว่าเราทำอะไรแค่นั้นเอง
อืม ไม่เล่นบ่อยๆเลย
เหรอ
ไม่ได้ไปแบบเล่น
ใช่ไหม
ดี
เดี๋ยวมันจะไปซ้อมงานจำ
นี่แหละมี
ซุปหน่อไม้แก
ซุปอี้เครื่องครัวเครื่องจานที่เราสั่ง
เอาทุกอย่าง
เดี๋ยว ไม่อันนี้ที่ประจำไง สวย
ว่าการจะอะไรเนี่ยน้ำถ่ายเขาบอกเลย
เอ๊ะพี่ลูก สีแบบ
เลยเออเดี๋ยวยกก่อนเดี๋ยวยกก่อน
มากินวอล์กจ้า
อ่ะ
เอ๋มันยังไม่ได้มองหน้ามองหลังเลยว่ะ
เอากล้องพี่ด้วยดิทั้งนั้น
เออเอากล้องพี่น้อยเหอะ
ไหน
โอ้นี่เป็น
เดี๋ยวจะไปเอาเบาๆตรงนู้นก่อน กินอะไรดีกินอะไรดี
นี่อะไร นี่อะไรอย่างเงี้ยไก่เหรอ
อันนี้เอกขี้เกียจแกะ
พ่อเมีย
ไม่เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างขนมจีบเอาไหม
นี่อะไรหมูจีบ
ขนมจีบเออเอาไหม
ตามคุณค่า
เอา
อันไหนพี่เอาไปวางก่อน
อันนั้นน่ะทำอะไรกินได้นี่ผักเนี่ย
น้ำจิ้มเดี๋ยวตรงนู้นพี่ออนเดี๋ยวไปเอา
เธอเคยกินน้ำ
ข้าวซอย
แล้วมันนัวไหมเนี่ย นี่ไง
ทานของไทย
อันนี้อะไร
เหมือนมืด มาก
เอ้าตายแล้ว
หนุ่ม
นั่นแหละออนเลือกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นยาว
มาจ้า
ไม่ว่าถึงเนื้อนู้
น่ากิน
กินไปได้เหรอชิ้นหนึ่งยังไม่ได้กินด้วย ทำจนเหนียวว่ะเนื้อนี่จางเลยอ่ะ
โอ้โหทัวร์มาเต็มเลยค่ะทุกคน ดีนะที่เราแบบมาก่อน
มีคอนเทนต์ให้คุณนายเอได้ลงนั่น
โอ้โหร้านแถวบ้านนะคะทุกคนแต่ว่าอาหารมันไม่ได้เยอะนะ
เอถ่ายมั่วนะเอ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
ไก่นางนี่ไง
สวัสดีค่ะโอ้ยทัวร์มาลงเยอะมากเลยทุกคน มันจะเอาผลไม้ คนเยอะ
บัง